ใจหายว่าทับทิม VRZO เผชิญหน้าศึกใหญ่ผ่าตัดเนื้องอกในสมองถึงสองครั้ง ใครที่ติดตามข่าวสารคงทราบดีว่า ทับทิม มัลลิกา อดีตยูทูบเบอร์ชื่อดังจาก VRZO กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันซับซ้อนกว่าที่คุณคิด เพราะก่อนหน้านี้เธอเคยตรวจพบเนื้องอกในสมองจริงแต่เลือกที่จะไม่ผ่าตัด เพราะคุณหมอบอกว่ามันสามารถฝ่อเองได้ตามธรรมชาติ แล้วทำไมถึงต้องผ่าตัดล่ะ ล่าสุด สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แฟนๆ ต่างส่งกำลังใจให้ทับทิม อย่างล้นหลามหลังจากที่เธอเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในสมองเป็นครั้งแรกข่าวดีคือการผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดี ทับทิมได้อัปเดตอาการผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า น้องทับทิมผ่าตัดเนื้องอกในสมองครั้งที่เศษหนึ่งส่วนสองบริเวณก้านสมองสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้องเริ่มพยุงตัวได้บ้างแล้ว แต่ยัง sensitive เรื่องการมองเห็นการได้ยินและการทรงตัว ในสัปดาห์หน้าวันอังคารน้องจะมีผ่าตัดอีกรอบหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าเธอยังต้องเข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สองในสัปดาห์หน้า สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อน เนื่องจากทับทิมต้องการพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกายอย่างเต็มที่หลังจากผ่าตัดครั้งใหญ่ทำให้ในช่วงนี้อาจจะไม่สะดวกให้เยี่ยมหรือพูดคุยได้มากนักแต่ไม่ต้องห่วง แฟนๆ ยังสามารถส่งกำลังใจให้เธอได้ผ่านช่องทางต่างๆ โดยพี่ส้ม วอคเมครับ จะเป็นคนอ่านคอมเมนต์และข้อความให้ทับทิมฟังเอง หากมีเรื่องเร่งด่วนจริงๆ สามารถติดต่อพี่ส้มได้ทางไลน์ไลน์วอคเมครับ แต่ตรงนี้อาจมีประเด็นที่หลายคนสงสัย ทำไมถึงต้องผ่าตัดถึงสองครั้ง โดยปกติแล้วการผ่าตัดเนื้องอกในสมองนั้นมีความซับซ้อนสูง และบางครั้งอาจต้องแบ่งการผ่าตัดออกเป็นหลายครั้งเพื่อลดความเสี่ยงต่อการกระทบกระเทือนต่อสมองส่วนอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เนื้องอกอยู่ใกล้กับบริเวณสำคัญ เช่นก้านสมอง ซึ่งควบคุมการทำงานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่นการหายใจ และการเต้นของหัวใจการผ่าตัดที่ละขั้นตอนจะช่วยให้แพทย์สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่า ทางครอบครัวของทับทิมได้กล่าวขอบคุณอาจารย์รุ่งศักดิ์ศิวานุวัฒน์พร้อมทั้งทีมแพทย์และทีมพยาบาลทุกท่านที่ดูแลทับทิมเป็นอย่างดีและให้สัญญาว่าจะกลับมาสู้กันต่อในสัปดาห์หน้า แน่นอนว่าข่าวนี้สร้างความตกใจและเป็นห่วงให้กับเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับจำนวนมากที่ต่างร่วมส่งกำลังใจให้ทับทิมกลับมาแข็งแรงโดยเร็วที่สุดคอมเมนต์ต่างๆเต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาดีที่มีต่อเธอ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการเปิดเผยเรื่องสุขภาพของคนดังต่อสาธารณชนนั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไร และคุณมีวิธีส่งกำลังใจให้คนที่คุณรักที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างไรบ้าง มาร่วมแบ่งปันความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย